สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยรู้สึกว่า เอ๊ะเราทำอะไรก็ทุกอย่างอะเรา perfect หมดแล้ว แต่ทำไมเรายังหาความสุขกับตัวเองไม่ได้ และเราจะต้องไปหาความสุขจากข้างนอก หรือสิ่งของข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เราอะไม่ได้กลับมามองตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราอะยังรักตัวเองไม่มากพอไงคะ และการที่เรารักตัวเองมากพอ เราจะไม่ต้องการความคนรอบข้างที่จะมาเติมเต็มให้เรา แต่เราสามารถจะเติมเต็มความสุขของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็หาความสุขจากสิ่งที่เราชอบ และสิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุขและเพิ่มพลังงานให้กับเรานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเรา ยังเติมเต็มกับหัวใจเราไม่ได้ ก็คือเรายังรักตัวเองไม่มากพอเท่านั้นเองอะค่ะ แล้วก็ฝึกรักตัวเองมากๆ แล้วก็คุยกับตัวเองมากๆค่ะ Love love ค่ะ